สวัสดีค่ะ นี่พี่เพชรมีได้วันเนอร์ขอเตือนภัยผู้หญิงและผู้ชายทั่วโลกนะคะ อย่าไปฉีดวัคซีนมะเร็งกัน อย่าไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันนะคะ ขอเตือนภัยของผู้หญิงและผู้ชายทั่วโลก เดี๋ยวคุณจะเป็นป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็เป็นมะเร็ง ที่ยาที่ที่ประเทศรัสเซียเขาคิดค้นได้ เอาไว้รักษาเฉพาะผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เท่านั้น กับผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นนะคะ เตือนภัยผู้หญิงและผู้ชายทั่วโลกนะคะ อย่างโง่ไปเชื่อ อย่าเชื่อไปอย่าเชื่อ อย่างโง่ไปเชื่อหมอ อย่างโง่ไปเชื่อหมอ ฟังอาจารย์หมอ phennapa rongrot ครัววันนี้ อย่างโง่ไปเชื่อหมอเขา อย่าเชื่อไปโง่ไปเชื่อหมอที่เรียนจบแค่ปริญญาตรี ฟังอาจารย์หมอจบปริญญาเอกจากจากโรงพยาบาลแพทย์รังสิตดู หมอหมอใหญ่ประจำแพทย์รังสิตดู หมอจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยรังสิตดู จบปริญญาเอกว่าเตือนภัยคนพวกผู้หญิงและผู้ชายทั่วโลกอย่าไปเชื่อหมอหมอหวังดีนะคะ คือหมอ phennapa rongrot หวังดีกับประชาชนไทย ประชาชนทั่วโลก ไม่ไม่อยากให้ใครเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเป็นมะเร็ง เดี๋ยวหมอที่หมอเตือนภัยทุกวันนะให้ฉีดวัคซีนโควิดเข็มเดียวอย่าไปฉีดสองเข็ม นะคะ หมอเตือนภัยทุกวันนี้ คือหมอ phennapa rongrot เตือนภัยประชาชนทั่วโลกเดี๋ยวเขาไม่รู้ เชื่อไปเชื่อประเทศรัสเซียไปเชื่อหมอที่เรียนแค่ปริญญาตรี เอาหมอปริญญาเอกมาเตือนภัยทุกวันนี้ นะคะ ฟังหมอหมอจบปริญญาเอกมาเตือนภัยเรื่องนี้คือหมอ phennapa rongrot หรือเพ็ญนภาฮอนดานะ กิจการทั่วโลกทุกวันนี้ อยากให้เข้าใจเตือนภัยคนมนุษย์ทั่วโลกทั้งหลายที่โง่ๆเชื่อหมอจบแค่ปริญญาตรีอะ เอาหมอปริญญาเอกต้องมาเตือนภัยอะอย่าไปเชื่อหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อของโรงพยาบาลที่หมอที่เรียนแค่ปริญญาตรี เขาไม่รู้เรื่องนี้ อาจารย์หมอใหญ่ต้องมาเตือนภัยอ่ะหมอที่จบแค่ปริญญาตรีหรือแพทย์ที่ไม่ได้จบแพทย์ด้วยตัวเองอ่ะ นะคะเข้าใจไหมเอาหมอจบปริญญาเอกมาเตือนภัยคือหมอ phennapa rongrot เขาเตือนภัย อยากให้ฟังหมอทุกวันเนี้ยอย่าไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อย่าไปฉีดวัคซีนรักษามะเร็งเขาเอาไว้รักษาผู้ป่วยมะเร็ง เขาไว้รักษาผู้ป่วยมะเร็งจนหายเท่านั้นเอาไว้รักษาผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่จนหาย ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ทุกวันนี้ต้องไปให้หมอฉีดยา จัดยาที่โรงพยาบาล อย่าไปซื้อยากินเอง ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดหรืออหิวาตกโรคอะค่ะ ให้หมอฉีดยาต้องไปโรงพยาบาล อย่าไปซื้อยากินเอง ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเท่านั้นหมอจะฉีดยารักษาไข้หวัดใหญ่ให้คนป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะเนื่องจากอากาศมันหนาวอย่าว่าแต่ไทยและทั่วโลกจะฉีดยาไข้หวัดใหญ่ให้ก็คือโรคไอวาตกโรคของคนไทย ไอวาตกโรคของคนใหญ่หรือโรคไข้หวัดใหญ่ทุกวันเนี้ย นะคะไอวาตกโรคของคนไทยหรือไข้หวัดใหญ่ตรงเนี้ยต้องฉีดยาไข้หวัดใหญ่นะคะถึงคุณถึงจะหายคุณถึงจะหายจากอาการไม่สบาย นะคะอย่าไปฉีดวัคซีนรักษามะเร็งเดี๋ยวคุณจะเป็นมะเร็ง เชื่อหมอนะหมอหวังดีกับประชาชนมนุษย์ทั่วโลกบนดาวอังคารหรือโลกมนุษย์ก็ตาม หมอไม่ได้อยากให้ใครเป็นมะเร็งและผู้หญิงอ่ะอย่าไปทำศัลยกรรมหน้าอกเดี๋ยวผู้ชายมันบีบแตก แล้วผู้ชายมันบีบแตกแล้วคุณจะเป็นมะเร็งเต้านม เข้าใจไหมคะผู้หญิงอย่าไปเลียนแบบดาดาราการทำศัลยกรรมหน้าอกผู้ชายมันบีบแรงๆแล้วมันแตกผู้หญิงเขาจะป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมกันคือผู้หญิงที่ผ่าตัดนม ผู้หญิงที่ผ่าตัดนมทำศัลยกรรมหน้าอกคือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผู้เข้าใจทุกวันนี้ผ่าตัดทำศัลยกรรมหน้าอก คือเพราะผู้ป่วยผู้หญิงที่ป่วยมะเร็งเต้านม เชื่อดารากันผ่าตัดนาซาตัดซิลิโคนกัน ดารามันหลอกนั่นแหละมันกินยาปันโลเซไว้นมใหญ่ ดารามันกินปันโลเซไว้นมใหญ่ นมใหญ่สเปคที่ผู้ชายชอบก็คือหมอ phennapa rongrot มันคิดทุกวันเนี้ย เข้าใจว่าทำไมดารามันนมใหญ่ปันโลเซไว้ทุกวันเนี้ย หมอ phennapa rongrot เขาคิดให้แล้วยานมใหญ่อะยาอกฟูลูฟิกของผู้หญิงอะผลิตภัณฑ์บริษัทดอกลิฟมาก ให้เข้าใจทุกวันนี้ดารามันฉลาดกว่าคุณ เพราะดารามันสั่งผลิตภัณฑ์ดอกลิฟซื้อกินเองใช้เอง นะครับก็คือหมอ phennapa rongrot เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ส่วนบอสพอ ผลิตภัณฑ์ดิไอคอนกรุ๊ปเขาจ้างคิดค้นยาคิดค้นอาหารเสริมจ้างหมอ phennapa rongrot เขาคิด เข้าใจไหมคะบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปก็จ้างหมอ phennapa rongrot เขาคิด มีนพิชยาเขาเป็นแค่พรีเซนเตอร์แซมยุรานันท์ปพขอติดคุกอยู่ในบ้านปพขอติดคุกสิบินพิชยาพรีเซนเตอร์การกระต่ายถาวรก็เป็นแค่พรีเซนเตอร์ ยายสามเข้าใจวันเนี้ยพรีเซนเตอร์ นะคะเขาขอติดคุกอยู่ในบ้านเขา เขาเสียเงินประกันตัวกระสาขอติดคุกอยู่ในบ้านเขา เขาเสียเงินให้กระสาแล้วขอติดคุกอยู่ในบ้านเขา เข้าใจทุกวันนี้จะได้ไม่แจ้งความจับบอสพอมันมาขอติดคุกอยู่ในบ้านมัน มันเสียเงินให้กับตำรวจละยี่สิบล้าน สินค้าไม่ขายไม่ได้ หมอ phennapa rongrot คิดค้นคิดค้นเขา เขาจ้างหมอ phennapa rongrot คิดค้นดีไอคอนกรุ๊ป <coughs> ตอนนี้หมอไม่ค่อยสบายอากาศหนาว หมอเป็นไข้ <coughs> หมอเป็นไข้หมอไม่ค่อยสบายอากาศหนาว หมอเป็นไข้วันเนี้ย หมอไม่ค่อยสบาย อากาศหนาว หมอเป็นไข้ หมอถึงไม่ชอบอากาศหนาวที่เมืองไทยไง เพราะว่าหมอจะไข้ขึ้น เนื่องจากหมอมีสามีหลายคน หมอมีผัวทั้งห้าสิบสองคนหมอเลยหมอเลยเป็นโรคภูมิแพ้อากาศวันเนี้ย อย่าไปซื้อยากินเอง เพราะโรคไข้หวัดใหญ่มันกำลังระบาด ตอนนี้ค่ะ เตือนคนไทยประชาชนทั่วโลก จะอย่าไปเชื่อแพทย์ที่เรียนจบแค่ปริญญาตรีไปหลงฉีดยารักษามะเร็งวัคซีนรักษามะเร็งวัคซีนรักษาไข้หวัดใหญ่ ถ้าใครป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ไปฉีดให้หมอฉีดยารักษาไข้หวัดใหญ่ อย่าไปซื้อยากินเองนะคะ หมอเตือนแล้ว หมอหมอเขาจะได้จัดยาให้นะคะ หมอจะได้จัดยาให้คุณจะได้จะหายจากอาการไม่สบาย คุณจะได้ไม่ต้องทรมาน นะคะ ถ้าคุณไม่สบายต้องไปพบหมอที่โรงพยาบาล คุณจะได้ไม่สบาย จะได้หายจากอาการไม่สบายทีนึง ให้แพทย์จัดยาให้ เดี๋ยวหมอเขาจะไปจัดยาให้คุณนะคะ พบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลที่รักษาคุณ โรงพยาบาลที่ใช้สิทธิ์รักษาสำหรับคนไทยรักษาสามสิบบาทนะคะ คนไทยถ้าเป็นคนจนรักษาสามสิบบาทค่ะ รักษาได้ทุกโรงพยาบาล ถ้าเป็นคนจน นโยบายของคุณแพทองธารชินวัตรค่ะ ถ้าเป็นคนจนรักษาได้ทุกโรงพยาบาล ถ้าโรงพยาบาลของรัฐค่ะ เอกชนไม่ได้นะคะ รักษาได้ทุกโรงพยาบาลของรัฐนะคะ เอกชนไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นคนจน ถ้าเป็นคุณรวยคุณจะนอนโรงพยาบาลเสียตังค์ก็ได้ เชื่อหมอ phennapa rongrot นะคะ เดี๋ยวประชาชนชายทั่วโลกหลงไปฉีดวัคซีน วัคซีนรักษามะเร็งกัน หรือวัคซีน วัคซีนไข้หวัดใหญ่กัน เดี๋ยวคุณจะเป็นไข้หวัดตลอดชีวิต จนอาจารย์หมอใหญ่ต้องบอกคุณด้วยตัวเองเลย หมอการันตีว่าหมอจบปริญญาเอกแพทย์รังสิตจริงๆ เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ จริงๆ ที่หมอเรียนได้ปริญญาเอกแพทย์รังสิตจริงๆ แล้วหมอก็ไปต่อปริญญาเอกมหาวิทยาลัยโคลัมเบียจริงๆ คือหมอ phennapa rongrot ค่ะ ที่คุณรู้จักกันในนามหมอเพ็ญนภาฮอนดานะ เก่งทุกแพทย์ทุกอย่าง สมเด็จพระเทพมาส่งให้เรียน มอแพทย์ที่มอรังสิตนะคะ เข้าใจทุกวันนี้กว่าจะจบแพทย์จบปริญญาเอกได้เรียนมา ยี่สิบห้า ปีค่ะ หมอก็บอกแล้วว่าหมออายุหมออายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว อายุความเป็นจริงของหมอ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ หมออายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกปีแล้ว หมอไม่รู้ว่าปีหน้าหมอจะอายุเท่าไหร่ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ อายุก็คืออายุหมอในชีวิตจริง เบลล่าดานีนใหม่ดาวิกาใบเฟิร์นเจียกลูกแท้ๆของหมอจริงๆ ลูกแท้ๆของหมอจริงๆ นะคะ เข้าใจทุกวันนี้ลูกแท้หมอจริงๆ เขามีอายุเท่านี้แหละ ลูกสาวหมอจริงๆ ลูกสาวหมอเพ็ญนภาเรืองโรจน์เขา นะคะ สวัสดีค่ะ